อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหล่ามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อครับผม เนาะก็มาพบกันนะครับผมในช่วงตอนดึกๆกันอีกเช่นเคยนะฮะณตอนนี้นะครับผมก็เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆนะฮะมาส่งท้ายเข้านอนนะครับในค่ำคืนนี้เหมือนเดิมนะครับก็นะฮะในคลิปนี้จะมีข้อมูลของ 10 หน่วยบนแอด A-Thad นะครับเลขดับนะฮะลดต้นทุนดับล่างแอดแมงปอนะครับ ล็อกพารวยนะครับเลขดับบนล่างอาจารย์ธนกรเนาะแล้วก็จะมีข้อมูลของหน่วยบนอาจารย์ซุ้มพญาหงส์มรกตด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ก็ฝากเนาะกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเด้อนะครับเอาละก็มาเริ่มกันเลยในคลิปนี้นะครับ แอดขอเริ่มนะครับจากข้อมูลของหนุ่มขอนแก่นนะครับสูตรนี้เป็นสูตรร้อยบนนะครับไม่เข้ามาแล้ว 2-3 งวดได้เลยนะครับผมในงวดหน้าอาจจะเข้าตรง อาจจะเข้าปักหลักก็ได้นะครับผมซึ่งในงวดนี้เนี่ยก็จะมี 5 6 9 0 แล้วก็ 1 นะครับใครที่ติดตามนะครับหลักร้อยบนนะครับหนุ่มขอนแก่นก็รับข้อมูลเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลนะครับผม ต่อไปนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรจับคู่2ตัวบนล่างแอดมุกนะครับเจ้านี้ก็เข้าดีเหมือนกันนะครับผมบางงวดก็เข้าทั้งบนล่างบางงวดก็เข้า เฉพาะบนเฉพาะล่างนะครับผมแต่งวดที่ผ่านมานะครับเข้าปีที่ล่าง92ตรงๆเลยนะครับผมเอาละ มาดูงวดใหม่นะครับวันที่1กุมภาพันธ์65จะมีทั้งหมดนะครับ20 ชุดด้วยกันเนาะ20 ชุดด้วยกันตั้งแต่52จนถึง79นะครับผมให้มาตามนี่เลยนะครับใครที่มองหาอยู่ในแอดมูก็มาจัดให้แล้วนะครับผมสมาชิกก็ไปลองคัดเลือกกันดูว่าจะมาบนหรือมาล่างตัวไหนนะครับผม ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมุกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นสูตรนี้สูตรเด่นล่างนะครับแบบ4ตัวแอดสตางค์นะครับผมว่าที่ผ่านมาให้เข้าจริงเนาะแอดก็เซฟข้อมูลไว้อยู่นะครับให้เข้าจริง92ชุดจับคู่ ทั้งหลัก 10 และก็หลักหน่วยล่างเลยนะครับ มาดูงวดใหม่นะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 มาแล้วเลยนะครับก็จะมี 5 1 8 และ 9 นะครับแล้วก็จะจับคู่ได้ทั้งหมดนะครับ6ชุดเนาะ6หางมี 5 1 5 8 5 9 นะครับ 1 8 1 9 และก็ 89 นะครับจากแอดสตาร์นะครับใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่ก็นะฮะรับเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับต่อไปสูตรนี้จะเป็นสูตรนะครับคู่โต๊ดบนนะครับ จากทรัพย์เศรษฐีเนาะ เจ้านี้นะก็ขึ้นชื่อนะครับขึ้นชื่อว่าคู่โต๊ดบนที่แม่นมาพอสมควรหลายเจ้าและหลายงวดเลยเนาะนะครับงวดที่ผ่านมานี้นะฮะเข้าไปที่ 51 นะครับเป็นคู่โต๊ดบนนะครับมาดูงวดใหม่นะครับผมวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะฮะมีทั้งหมด 9 ชุดนะครับตามสูตรเลยนะครับมี 06 16 26 นะครับ 07 17 27 และก็ 08 1828 นะครับก็จะปักหลัก ไปที่หลักร้อยและหลักหน่วยนะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นของ อาจารย์ทรัพย์เศรษฐีใครที่ตามหาอยู่ก็รับเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผม ต่อไปสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเด่น10หน่วยบนรูปแบบมังกรสีทองของอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริหรือฉายาเรียกว่าเมืองเคยเมืองเหนือเนาะนะครับงวดที่ผ่านมานี้นะครับเข้าไปที่9นะครับหลัก หน่วยเนาะของ3ตัวบนนะครับมาดูงวดใหม่วันที่1กุมภาพันธ์ให้มาแล้วนะครับผมก็จะมี1 5 6และก็7นะครับ4ตัวตามสูตรยังคงเดิมเขยเมืองเหนืออาจารย์รัฐเกตแก้วสิริรูปแบบมังกรทองนะครับ ใครที่ติดตามนะครับก็รับข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับผมสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนล่างเงินไหลมานะครับหวย2เจ้านี้เนี่ยก็บางงวดหลุดบางงวดเข้านะครับแต่งวดที่ผ่านมานี้นะครับเข้าเฉพาะบนไปที่1หลักร้อยนะครับผมก็มาดูงวดใหม่วันที่1กุมภาพันธ์65นะครับมี จะมีเด่นบนนะครับ4แล้วก็9นะครับและก็เด่นล่างที่ให้มาจะมี2กับ7นะครับ ก็ลองตามดูนะครับเพื่อจะ มาในงวดต่อไปในงวดหน้าวันที่1กุมภาพันธ์นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเงินไหลมาด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแนวทางของเลขดับนะครับเลขดับคู่บนล่างไปกับอาจารย์ธนกรนะครับผมซึ่งวันที่ผ่านมานี้นะก็ตามคาดนะครับผ่านทั้งบนผ่านทั้งล่างออกมาที่บน59และออกมาที่ล่าง92นะครับไม่มีที่ให้มาทั้ง2ตัวบนล่างนะครับก็ถือว่าผ่านฉลุยเลยนะครับมาดูงวดใหม่นะครับผมวันที่1กุมภาพันธ์ 65 เลขดับบนจะมีทั้งหมด 30 ชุด เข้าสู่งวดที่ 4 แล้วในงวดหน้านะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ทั้งหมด 30 ชุดเนาะตั้งแต่ 24 จนถึง 11 นะครับตั้งแต่ 24 จนถึง 11 เลขดับนะครับตรงๆอาจารย์ธนากรบางชุดก็กลับให้แล้วนะครับก็ดูดีๆเด้อนะครับผมส่วนใบนี้นะครับผมก็เป็นใบเลขดับล่างตรงๆอาจารย์ธนากร 30 ชุดเข้าสู่งวดที่ 26 นะครับ ในงวดหน้าเนาะนะครับ ตั้งแต่ 60 จนถึง 06 นะครับตรงดับตรงๆเนาะบางชุดก็ไม่กลับบางชุดก็กลับให้นะครับก็ดูดีๆกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับลดต้นทุนนะครับจากอาจารย์ธนากรด้วยนะครับ ต่อไปสูตรนี้ก็เป็นสูตรเด่นนะครับบนล่างนะครับของช่างโน้ตชอบคำนวณนะครับทุกท่านเจ้านี้ก็ เป็นเจ้าใหม่นะครับที่มาแรงไม่แพ้ใครเลยนะครับงวดที่ผ่านมา ออกเข้าไปที่หลักหน่วยนะครับของ2ตัวล่างเนาะ2นะครับผม เอาละงวดใหม่วันที่1กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีเด่น2แล้วก็3นะครับก็จะเป็นเด่นบนล่างนะครับผมไม่ปักหลักของช่างโน้ตชอบคำนวณนะครับใครที่ชอบก็ค่อยตามเนาะไม่ชอบก็เซฟไว้ดูก่อนนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากน้องใหม่ช่างโน้ตชอบคำนวณด้วยนะครับ สูตรต่อมานะครับก็เป็นสูตรที่หลายคนคอมเมนต์เข้ามากันเยอะเหมือนกันเนาะก็จะเป็นสูตรของอาจารย์เสือคิมชากังราวนะครับสูตรล่างนั่นเอง วันที่ผ่านมานะครับผมก็เข้าไปที่หลักหน่วยล่าง2นะครับและก็แต้มรวมล่างให้เข้าด้วยจะเป็น1นะครับผมเอาละมาดูงวดใหม่นะครับวันที่1กุมภาพันธ์65ให้มาแล้วเด้อนะครับผมก็จะมี นะครับเด่น10หน่วยล่าง4 6แล้วก็8นะครับ4 6แล้วก็8เด้อ แล้วก็แต้มรวมล่างก็ให้มาเหมือนกันนะครับสูตรนี้ให้เข้าจริงงวดที่ผ่านมา งวดใหม่ก็จะมี9 0 1 2 3แล้วก็4แบบ6ตัวด้วยกันนะครับในงวดนี้นะครับตามสูตรเลยแต้มรวมล่างพร้อมเลขเด่น10หน่วยล่างอาจารย์เสือคิมชากังราวนะครับใครชอบสูตรไหนก็ค่อยตามไม่ชอบก็เซฟไว้ก่อนนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับสูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เข้าบ่อยไม่แพ้ใครคือสูตรของล็อกพารวยนะครับตารางเจ้านี้นะฮะหนังสือเล่มนี้ก็ เข้าบ่อยตามที่เขียนไว้เลยประทับตาไว้เลยเนาะนะครับซึ่งวันที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่92ล่างตรงๆ และให้เข้า 995 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนด้วยเหมือนกันนะครับผมเนาะเข้าล็อก 9 ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมมาดูงวดใหม่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ให้มาแล้วเด้อนะครับผมมีล็อกตั้งแต่ล็อก 1 จนถึงล็อก 0 ให้มาตามนี้เลยเนาะนะครับผมแล้วก็ล็อกละ 4 ชุดนะครับสมาชิกก็หาเลขเด่นนะครับหาเลขเด่นได้แล้วก็มาจับใส่ล็อกดูนะครับเผื่อจะได้โชคต้อนรับวันตรุษจีน 1 กุมภาพันธ์นี้เด้อนะครับผม ก็ใครที่ติดตามของตารางล็อกพารวยอยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมสูตรนี้ก็เป็นสูตรหน่วยบนและก็คู่โต๊ดบนจากอาจารย์ซุ้มพญาหงส์มรกตนะครับทุกท่านหลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะเพราะว่าหลายช่องก็อาจจะลงให้แล้วนะครับผมงวดที่ผ่านมา หน่วยบนไปออกหลักร้อยบนซะงั้นเนาะก็ถือว่าผิดสูตรนะครับผมมาดูงวดใหม่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ให้มาที่หน่วยบนจะเป็น 2 แล้วก็ 3 นะครับทางที่ดีก็ให้กันหลัก 10 แล้วก็หลักร้อยไว้ก็จะดีเลยนะครับผมสูตรนี้นะฮะไม่แน่นอนนะครับผมแล้วก็นะฮะแล้วก็จะมีชุดนี้นะครับเป็นคู่โต๊ดบนมาบ่อยเนาะแต่ก็หลุดหลายงวดเหมือนกันนะครับผมบางงวดไปออกล่างด้วยเนาะนะครับมาดูงวดใหม่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ มีคู่โต๊ดบน 03 04 06 07 และก็ 09 นะฮะไม่แน่ในงวดหน้านะฮะ0อาจจะไปล่างก็ได้นะครับผมก็ลองตามดูจากอาจารย์ซุ้มพญาหงส์มรกตนะครับใครที่ติดตามเจ้านี้ก็แคปหน้าจอเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลทุกๆข้อมูลด้วยนะครับต่อไปสูตรนี้ก็เป็นสูตรเลขเด่น บนล่างไม่ปักหลักตักเงินนะครับเจ้านี้ นะฮะก็เป็น สำนักหนึ่งนะครับที่ ให้แม่นไม่แพ้ใครเหมือนกันแต่งวดที่ผ่านมานะครับก็หลุดนะฮะ ก็มาดูงวดใหม่นะครับก็มาแก้ตัวใหม่เนาะมีเด่นบนล่างไม่ปักหลัก1แล้วก็2นะครับซึ่ง1กับ2ชนกันหลายเจ้าเลยทีเดียวนะครับอาจจะไปบน หรือจะมาล่างก็ต้องติดตามกันเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ขอขอบคุณข้อมูลจากตักเงินด้วยนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมแอดก็จะมาชี้แจงนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของเลข คู่โต๊ดบนสีเหลืองเจ้านี้นะครับผมว่า ชุดไหนของแท้ชุดไหนของปลอมนะครับผมก็จะมาบอกให้นะครับมีสมาชิกบางท่านที่คอมเมนต์เข้ามากันนะฮะเพราะว่าในงวดนี้1 กุมภาพันธ์ออกมาแล้ว3ใบนะครับไม่รู้ว่าชุดไหนแท้ชุดไหนปลอมเนาะก็จะมาจัดให้นะฮะ ซึ่งนะฮะชุดแรกที่ออกมานะครับก็เห็นเป็นที่ 17 แล้วก็ 18 นะครับอันนี้คือชุดแรกที่ออกมาตั้งแต่ต้นงวดเลยนะครับแล้วก็มาอีกชุดหนึ่งที่แอดเห็นนะครับมาอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น 96 แล้วก็ 97 นะครับซึ่งชุดนี้นะฮะแอดก็ บอกเลยว่าเป็นของปลอม 100% เนาะเพราะว่าแก้ไขนะครับพ.ศ.แล้วก็แก้ไขเดือนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็เป็นสูตรก็เป็นชุดนี้เนาะ ชุด 39 และ 38 นะครับซึ่งชุดนี้ จะเป็นของแท้ 100% นะครับเส้นสายลายเสียงนะครับความเข้มของตัวหนังสือ นะครับเป๊ะเลยนะครับเป็นของแท้ 100% นะครับผมชุด 38 และชุด 39 นะครับผมเนาะ ซึ่งนะฮะชุด 17 ชุด 18 และชุด 96 ชุด 97 เป็นของปลอมทั้ง 2 ชุดนะครับ ก็มาสรุปให้แล้วว่านะฮะชุด 38 และชุด 39 เป็นของแท้นะฮะงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ก็ลองตามดูว่าจะเข้าชุดไหน นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าของปลอมก็มีโอกาสเข้าเหมือนกันเลยนะครับผมก็ลองตามดูเนาะ นะครับในงวดนี้จะลงล่างอีกตามเดิมไหมก็ติดตามกันนะครับขอขอบคุณทุกข้อมูลด้วยนะครับจาก คู่โต๊ดบนสีเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตร เลขดับลดต้นทุนเนาะแอดแมงปอนะครับสูตรดับล่างทุกๆหลักนะฮะหลายคนก็ชอบของเจ้านี้เนาะเพราะว่า ผ่านมาแล้วนะครับก็เกือบ ทุกๆงวดเลยนะครับก็ผิดแค่1-2 งวดเท่านั้นเองนะครับมาดูงวดที่ผ่านมาเนาะก็ให้มาที่ดับล่างจะเป็น0ถือว่าผ่านนะครับออกมาที่ล่าง92นะครับงวดใหม่ล่าสุดให้มาแล้ว1 กุมภาพันธ์เลขดับล่างจะเป็น8นะครับผมเนาะนะฮะซึ่งส่วนตัวแอดก็ชอบเลข8ล่างในงวดนี้นะฮะก็ชนเด่นกันหลายเจ้าเลยเหมือนกันนะครับก็ลองตามดูว่า ดับจะผ่านหรือเด่นจะมานะครับผมก็ ลุ้นดูนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแมงปอด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับชุดนี้คือสูตรฮูฮกนะครับให้ลาบเด็ดมีลุ้นโคตรแม่นนะครับทุกท่านจากแอดมุกเนาะเป็นเจ้าของข้อมูลนะครับทุกท่านซึ่งวันที่ผ่านมานะครับฮูฮกโคตรแม่นนี้นะครับให้เข้าไปที่เด่น2เด่นมากๆนะครับก็ออกไปที่ 29 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างนะครับ เป็นโคตรแม่นเลยทีเดียวนะครับผมตามสูตรตามชื่อเลยนะครับ มาดูงวดใหม่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ให้มาแล้วเด้อนะครับ ก็เด่นมากในงวดนี้นะครับ จะเป็น 4 เด่นรองจะเป็น 6 และเด่นสำรองจะเป็น 9 นะครับ แล้วก็จะมีชุดจับคู่ทั้งหมดนะครับ ก็ 12 ชุดตามสูตรเนาะ ตั้งแต่ 04 จนถึง 89 นะครับ เลขเด่นละ 4 ชุด จับคู่ตามนี้เลยนะครับ ก็ใครที่ติดตามอยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ เป็นชุดนะครับฮูฮกโคตรแม่นนะครับ ให้มาตามนี้ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากฮูฮกโคตรแม่นด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นสูตรเด่น 10 หน่วยบนนะครับ แอดเอทัศเนาะไทยลอตโต้นะฮะก็สูตรนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นชุดสีชมพูเนาะหวานแหววเลยนะฮะก็วันที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่ 5 หลัก 10 ของ 2 ตัวบนนะครับ มาดูงวดใหม่ให้มาแล้ววันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ เด่นที่ให้มา 10 หน่วยบนจะมี 0 6 7 แล้วก็ 8 นะครับผมเนาะ4 ตัวนะครับตามสูตรเลยแอดเอทัศไทยลอตโต้นะครับ ขอขอบคุณ นะครับจากแอดเอทัศด้วยเนาะที่นำข้อมูลมาแบ่งปันให้นะครับอ่ะก็ มีเพียงเท่านี้สำหรับในคลิปนี้นะครับ ใครที่กดติดตามก็ต้องขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม